เรายอมรับนะว่าเราหายไปจากโซเชียลก็พักหนึ่งก็คือไม่ค่อยออกไลฟ์ หลังจากที่ช่องมันโตขึ้นมันค่อนข้างจะสวนกระแสนิดนึงตรงที่ว่าช่องโตปุ๊บ คือปกติคนเรามันจะต้องไลฟ์บ่อยๆใช่ปะ แล้วก็แบบขายของอะไรเงี้ย แต่นี้มีความรู้สึกว่า มันยิ่งไลฟ์บ่อยแล้วมันจะวุ่นวายอะไรเงี้ย เราก็เลยเลือกที่จะมาไลฟ์ช่วงต้นเดือนสิ้นเดือนแค่พอให้ทุกคนเนี่ย ไม่ลืมเราแค่นั้นแล้วก็ ตราบใดที่เรายัง ดำเนินชีวิตอยู่เราก็ต้องแบบมีรายได้เล็กๆน้อยๆซึ่งเรา เอาแค่เล็กๆน้อยๆจริงๆก็คือพอคนรู้ว่าเราขายอะไรเขาก็จะสั่งมาบางทีดูจากไลฟ์จากคลิปที่เราตัดต่อเงี้ยเท่ากับว่าเราไม่จำเป็นต้องไลฟ์ เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องโลภ พอยิ่งโลภเนี่ย เราไลฟ์ปุ๊บคนไม่ชอบเราก็เยอะ บางคนก็ไปฟังเขาพูดไปอะไรใส่ร้ายป้ายสีมันเยอะอันนี้คือมันเป็นปกติของโลกมนุษย์เลยไอ้โลกที่พวกเราอยู่เนี่ยแหละ แต่ฝนนะมีความรู้สึกว่าฝนค้นพบตัวเอง ฝนมีความสุขกับการอยู่คนเดียวแล้วแบบสงบอะ คือฝนใช้เวลาที่มีแล้วมันมีรายได้เข้าเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยวันละ1,000หรือ 2,000 อย่างเงี้ยบางทีก็500บางทีก็250ซึ่งมันอาจจะเราพอใจกับตรงนี้ด้วยแล้วเราก็นำเงินตรงนี้มา ทำอะไรที่เกี่ยวกับศาสนาเกี่ยวกับวัดฝนอะไม่ได้ใส่บาตรตื่นแต่เช้าหมดทุกคนหรอก บางทีก็ นอนเกือบเช้าตื่นเที่ยงก็มีอะไรเงี้ยแต่จะเน้นการ พับธูปเป็นชีวิตจิตใจเลยนะ ก็คือที่บ้านอ่ะก็จะมีสแตนบายไว้เลยบางทีพับ100 200ชุดอะไรเงี้ย แล้วเราก็ไปถวายวัดถ้าเราไปถวายวัดเนี่ยเราก็จะต้องไปวางประมาณ ตี 5:30 ก่อนคนที่เขามาเริ่มไหว้ประมาณ 6 โมงอะไรเงี้ย เราก็คิดซะว่าแบบเฮ้ยเราก็มีความสุขมันก็เหมือนกับการถวายเทียนตลอดทั้งปีอ่ะ ถวายธูปถวายเทียนถวายทองตลอดทั้งปีอะไรเงี้ย แล้วฝนเป็นคนที่ ไม่ค่อย ชอบนั่งสมาธิเท่าไหร่สวดมนต์ได้แต่ไม่ค่อยชอบนั่งสมาธิเราก็เลยเอาการพับธูปเนี่ยมันจะต้องตั้งสมาธินิ่งเราก็จะเปิดบทสวดไปแล้วก็หรือไม่ต้องฟังอะไรเลยอ่ะแค่ตั้งใจพับธูปอ่ะ เราชีวิตอ่ะของฝน มันเปลี่ยนไปทางที่ดีขึ้นตรงไหนรู้ไหม มันสงบขึ้น แล้วมันคิดอะไรอะไรออกได้เยอะขึ้นมันรู้เลยว่าคนที่มันอยู่ละ ข้างกายเรารอบเราเนี่ย คือเขาคิดยังไงกับเราอะไรเงี้ยพอเรารู้สึกว่าอะไรก็ตามที่มันไม่ใช่ตัวเรา เราจะค่อยๆตัดไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือ FC ที่แบบจากที่เราแบบเฮ้ยต้องมานั่งแบบคุยเพื่อให้กำลังใจเรามีความรู้สึกว่าเราไม่สามารถช่วยใครได้ทั้งหมดสัตว์เลี้ยงก็เหมือนกัน ถ้าเราช่วยเขาแล้วเราต้องมารับฟังเขาแล้วเราต้องมาเป็นทุกข์แทนที่เราจะนอนเราก็ไม่ได้นอนเราต้องมาพัวพันอยู่กับอะไรก็ไม่รู้อะแล้วเราก็ไม่มีความสุขอะซึ่งเราไม่ควรอะไรเงี้ยฝนก็เลยเน้นการโอเคไปอยุธยาไปดูแลยายไปอยู่กับแม่นั่นคือหน้าที่ของฝนเพราะว่า ฝน เหมือนเป็นหลานคนเดียวนะคะที่ คุณตาคุณยายแล้วก็คุณแม่เลี้ยงมาก็คือเหมือนลูกคนเดียวหลานคนเดียวนั่นแหละ อะไรก็ตามที่เราอยู่ในครอบครัวเราอยู่ไม่ได้เพราะเราร้อนเพราะอะไรคือการโตมามันไม่เหมือนกันอย่างคนโบราณกับสมัยใหม่เนี่ยคำสอนเขาจะไม่เหมือนกันแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราร้อนเราอยู่ในที่ของเราแต่ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด รักษาดูแลท่านให้ถึงที่สุดนี่คือหน้าที่ของฝนส่วนฝนกลับมาที่บ้านอยู่กรุงเทพฝนก็เน้นการอยู่คนเดียวเวลานึกจะไปไหนก็ไปคนเดียวอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นอะไรที่มันโฟกัสกับตัวเองแล้วพอเราโฟกัสกับตัวเองพอเรานิ่งมากพออะ สมองมันเริ่มทำงานเราจะเริ่มรู้สึกว่าเราคัดสรร สิ่งที่ควร จะอยู่ในชีวิตเรามากขึ้นเราคัดกรองคนที่เข้ามาในชีวิตมากขึ้นอะไรเงี้ยฝนถึงบอกไงบางคนอะสั่งเกงในอะฝนรู้นะฝนทำอะไรก็คือกางเกงในเนี่ย มันดึงดูดคนทั้งดีและไม่ดีเข้ามา แต่ฝนมีความรู้สึกว่ามันเข้มแข็งตรงที่ฝนไม่สนใจว่าคุณจะเป็นคนยังไงเพราะฝนไม่ได้คบกับใครหรือไม่คิดจะอะไรกับใครอยู่แล้ว ฝนเอาแค่เงินมาดูแลรักษาสัตว์ แล้วก็ดูแลเวลาตัวเองจะกินอะไรซึ่งลำพังตัวฝนเองก็ไม่ได้เป็นคนที่ฟุ้งเฟ้ออะไร แต่บางทีรายจ่ายหลักใหญ่ๆมันต้องมี ค่าบ้านค่ารถแล้วก็สัตว์เลี้ยงบางทีบทนึงจะป่วยอ่ะมันป่วยเคสหนักอ่ะซึ่งเราจะได้ไม่ต้องมานั่งเดือดเนื้อร้อนเงินอ่ะต้องไปนั่งถ่ายรูปอะไรก็ไม่รู้เพื่อ แบบเงินก้อนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อมาช่วยสัตว์เลี้ยงมันเป็นอะไรที่มันทรมานมากเลยนะแล้วเราเป็นคนที่ขอยืมใครไม่ได้อะแล้วเราไม่คิดจะขอยืมใครด้วยมันรู้สึกกระดากไงก็ไม่รู้อ่ะเวลาเดือดร้อนเราควรจะเก็บออมตรงเนี้ย ไว้ช่วยเหลือตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ส่วนคนที่เขาเข้ามายืมตังค์หรืออะไรก็แล้วแต่ฝนมองว่าเขาก็มีครอบครัวของเขาทำไมเขาไม่ขอครอบครัวของเขาทำไมจะต้องมาเป็นเราเพราะเห็นว่าเราหาเงินง่ายอย่างนี้มันก็ไม่ใช่ซึ่งฝนก็มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธอะไรเงี้ยอย่างเวลาไปไหนมาไหนอ่ะก็คือ ฝนก็จะแบบเน้นไปคนเดียวซะส่วนใหญ่เพื่อเป็นการที่แบบไม่อยากมีปัญหาไม่อยาก สร้างความคิดไม่ดีไว้ในใจเพราะมันอยู่ๆอ่ะพอเรารู้สึกว่าเรารู้สึกอะไรได้มันจะคิดขึ้นมาเองแล้วพอเราคิดขึ้นมาเองเราก็จะเป็นเหมือนกับแบบจิตอกุศลน่ะติดตัวเรามาในวันนั้นน่ะแล้ววันนั้นเราก็จะไม่มีความสุข เราก็เลยเลือกที่จะไม่พบเจอใครเลยดีกว่าอะไรเงี้ย สำหรับบางคนที่มีความรู้สึกว่าเอ้ยชีวิตมันวุ่นวายจังเลยทำไมหาความสุขสงบไม่ได้ฝนแนะนำให้คุณลองพับธูปเทียนนะ ตอนแรกที่ฝนมาเริ่มหัดธูปเทียนอะเพราะว่าฝนน่ะเป็นคนที่โตมากับวัดโรงเรียนก็โรงเรียนวัดแล้วฝนชินกับคุณตาคุณยายสอนฝนให้รู้จักให้ทานเกี่ยวกับสัตว์มาตั้งแต่เล็กๆข้าวเหลืออะไรเหลือก็อย่าทิ้งให้จิ้งจงจิ้งจกแบบอีกงอีกานกนึกอะไรก็คือทำทานฝนโดนปลูกฝังมาแบบนั้นจริงๆแล้วก็ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่ปลดชีวิตจากของใครนอกจากว่าถ้าเราจำเป็นหรือเราหลงป่าเราต้องต่อชีวิตเราด้วยการหาปลาฝนทำเป็นคนทำบาปได้แล้วทำบาปได้ขึ้นด้วย <laughs> แต่ว่าก็คือถ้าเลี่ยงได้ก็คือจะไม่ทำ ส่วนธูปเทียนอะทีแรกฝนก็พับไปเรื่อยๆแล้วฝนก็มา search ดูใน YouTube ปรากฏว่ามันก็มีจริงๆนะคนที่พับธูปพับเทียนแล้วชีวิตดีขึ้นอะ แล้วมันก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยนี่เราทำมาตั้งนานแล้วนะอะไรเงี้ยแต่จริงๆถ้าเรามองด้านดีอะชีวิตฝนก็ถือว่าโชคดีนะผู้หญิงบ้าอะไรวะแม่งขายของ ตัวเองอะ คือฝนนะเวลาฝนไม่มีฝนก็ไม่ยืมใครเข้าใจปะ แล้วฝนไม่มานั่งขอใครอะคือไม่มีก็คืออดเอาแล้วไม่เจอใครเลยทุกคนจะไม่รู้เลยว่าฝนเดือดร้อนอะไรเงี้ย แต่ฝนเป็นคนที่แบบมีความอดทนมากพอถามลำบากได้ไหมลำบากได้นะแต่ก็คือแบบเราเจียมตัวเอาอะไรเงี้ยเพราะว่าฝนเกิดมากับ ชนบทอะไรเงี้ยการลำบากการ อดหรือกินข้าวไข่ต้มซึ่งมันเป็นอะไรที่มันชินอยู่แล้วอะไรเงี้ย แล้วพอเรามาพับธูปเทียนอะชีวิตเราแม่งเปลี่ยนเว้ย แต่ฝนอยากให้ทุกคนน่ะลองทำกันดู แล้วลองตั้งจิตอธิษฐานดูอะฝนเชื่อว่า ชีวิตคุณจะมีความสุขอะ มันอาจจะไม่ได้แบบ ถูกลอตเตอรี่หรือมีลาภใหญ่มาฟุกๆอะแต่เชื่อเหอะ คุณจะมีความสุขแล้วมันจะมีบางอย่างคัดกรองคนดีๆที่ศีลเสมอกัน มาเจอคุณอะ หรือบางทีคุณอยู่คนเดียวเงี้ยคุณจะมีอะไรเข้ามาโดยที่แบบไม่ทันตั้งตัวแล้วมันเป็นสิ่งที่ดีอะ อย่างบางทีอะฝนอะกับสัตว์เลี้ยงเงี้ยการที่ฝนมีสัตว์เยอะอะบางคนก็มองว่าเป็นภาระแต่จริงๆมันไม่ใช่มันคือความสุขเรามีความสุขที่เราได้ช่วยเขาเขาไม่ได้อยากเกิดมาพิการหรือตาบอดนะแต่ถ้าเรารับเขาแล้วเราควรจะดูแลสัตว์พวกนี้มันเกิดมามันก็อยากจะเลือกเป็นสัตว์ที่สมบูรณ์แบบ เหมือนคนเราเราก็อยากจะเกิดมาในตระกูลที่รวยมีคู่ครองดีๆแบบสมบูรณ์แบบแต่ว่าเราเลือกไม่ได้เพราะฉะนั้นน่ะ เราเป็นมนุษย์เราหาเงินได้อะไรที่เราให้แล้วเราโดยที่ไม่เหลือบากกว่าแรงก็คือทำไปเถอะ ส่วนสัตว์อะถ้าเลี้ยงได้ก็เลี้ยงไปเถอะเขากินนิดเดียวเองอะไรเงี้ยถ้าคุณมีรู้สึกว่าคุณเข้าใจในสิ่งที่มันเกิดมาแล้วคุณยอมรับมันอะ แล้วคุณจะมีความสุขกับการดูแลมันโดยที่คุณจะไม่มองเลยว่ามันเป็นภาระถึงแม้ว่าคุณจะจ่ายเป็นหมื่นก็ตามอะไรเงี้ยแต่ฝนก็มองว่าแบบเฮ้ยเป็นหมื่นกูก็ขายกางเกงในได้มากูก็เก็บมันก็คือเงินตรงนี้แหละอะไรเงี้ยฝนก็เลยมีความรู้สึกว่าใครจะมองว่าไงช่างขายกางเกงในยังไงช่างฝนมองว่าฝนขายกางเกงในแล้วฝนได้ช่วยอะไรตั้งหลาย